โตโยต้าขับ 4 ตัวท็อป
ถ้าอยากเฟี้ยวต้องเลี้ยวมาจิ้มคันนี้เลยครับ
สวัสดีครับผมมาร์ค Dcar ครับผม
สวัสดีครับ ผมเบส Dcar ครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์รูม Dcar ของเราอีกครั้งนี่ไงั
เช่นเคยว นนี้มาพบกับรายการ Trick and Talk
ที่กระท้องบายเซลเอาไม่ใช่ดิ
ขายแต่ Trick and Talk ช่วงหลัง
อ๋อ ไม่ค่อยได้ขายรถแล้ว
แต่ยังขายอยู่นะครับ
ขายอยู่นะครับผม
มาวันนี้มารถอะไรพี่มาร์ค
เจ้า Toyota Fortuner
หน้ายักษ์
2011เป็นตัว TRD แท้
โอเค เอ้ยถ้าพูด
ย้ำว่าแท้นะพี่
ขับ4 full time
ขับ4 full time ตัวท็อป
ตัวท็อปแท้ๆเป็น TRD แท้นะครับ
ครับผม
มาครับตกแต่งกันด้วยล้อก่อนเลยคันนี้เป็นล้อ
ครับ
TE 37ตกใจ คันนี้เป็นล้อ TE 37ขอบ 18 เฟี้ยวๆสีออกบูบูหน่อย
ครับพี่ นี่เฟี้ยวเฟี้ยว สี นี่ ไง
รัดด้วยยาง Nitto 420D
ครับผม
โอ้ทรงนี้ไม่ต้องสืบวัยรุ่นสมัยนิยมอยู่แล้ว
ครับ คันนี้มาพร้อมกับโช้ค Profender
มี Profender ด้วยคันนี้ก็จะแบบสไตล์ซิ่งๆ
นี่ไง ซิงซิงเลย
โตจุ่มๆหน้าอะไรนะ
ตูดจุ่มหน้าย่งเหรอ หน้าย่ง
หน้าหย่งแปลว่าอะไรวะเป็นไงหน้าหย่ง
หน้ามันยงยงแบบยงยงอ่ะ
หน้าเชิดแล้วกันบันไดข้างสีดำ
ครับผม
ไปดูท้ายรถกันต่อว่ามีอะไรกว่าไปครับครับมาสู่ด้านท้ายรถกันบ้างพี่มาครับรู้ได้ไงครับว่าเป็น
ครับพี่
TRD
นี่ไงพี่
อ๋อ
อ๋อมันเขียนเอาไว้ว่าเป็น TRD ถ้าถอด TRD ออกก็
ไม่ใช่
ไม่ใช่ตัว TRD แล้ว
กูก็โง่ตั้งนานไม่ใช่ดิ TRD รู้สึกจะมีนี่หางหลัง TRD กันชน
นี่ไงพี่ หางหลัง กันชนครับ
ไฟท้ายก็จะเป็นผมเรียกไฟท้าย2ก้อนอ่ะ
สองก้อน
ผมเรียกเองนะไม่รู้ใครเรียกขีดเรียกอะไรผมเรียก2 ก้อนแล้วกัน
แล้วถ้าบางทีมันไม่เป็นก้อนมันเป็นเหลวๆมาได้ไหม
แสดงว่าท้องเสียอะไรวะ ต้องขออภัยท่านลูกค้าที่กำลัง
ที่กำลังทานข้าวอยู่นะครับ
ทานข้าวนะครับ ครับเดี๋ยวพาไปดูด้านในกันว่า Fortuner 7 ที่นั่งเป็นแบบไหนนี่
ครับผม นี่
พูดถึงเรื่องการชนก่อนเลย
ครับผม
การชนคันนี้ไม่มีแน่นอน
ไม่มีแน่นอนครับ
สวยสวยกิ๊บสวยเนียนเดิมๆเลยนะครับแล้วก็เป็นรถ7ที่นั่งที่น่าใช้มีแอร์ทุกตอน
สวยกิฟ ใช่ครับ ครับผม
นะครับพับเบาะยังไงครับ Fortuner
นั่นน่ะสิครับ
พับเบาะโชว์หน่อย
ปกติแล้วมันเป็น X ไม่ใช่เหรอ
ก็วันนี้ X ไม่อยู่เอามาร์กแล้วกัน
เอาผมเลยเหรอ
เดี๋ยวช่วย
โอเค
เริ่มต้นเริ่มเดี๋ยว
ได้ เริ่มต้นก็คือพับ
ช่วยเป็นกำลังใจให้ พับลงไป
พับลงไป
ครับผม
แล้วก็ดึงเหมือนฟีดเลยพี่
เหมือนปิดเลย
แล้วก็แขวนครับ
แค่นี้ง่ายๆ Fortuner เวลาพับเบาะก็จะเป็นสไตล์นี้นะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ถ้าไว้ขนของคนนั่งไม่เต็มก็พับแบบนี้แต่ถ้าจะนั่งเต็มก็เอาลงมาใช้
เอาลงมาใช้
แค่นั้นเองก็ภายในคันนี้สวยยังไงเดี๋ยวพาไปดูข้างในดีกว่า
ได้ครับผม
โอเคไปครับ
ไป แล้วภายในเป็นยังไงบ้างพี่ นั่นแนั่นนะ เออผมมีข้อสังเกตบ่อยมากบนท้องถนนนะทำไมคนที่พอเสียงเป็นอย่างเงี้ยทำไมต้องเบิ้ลแบบ เท้าเสียเลย
ไม่รู้ผมก็เป็น <laughs> ขับรถเก๋งขยับรถในร้านถ้าขับธรรมดาแต่ถ้าเป็นกระบะ
อ่า เป็นกระบะ
ดีเซล
ดีเซล อะไรอะไรอะไร
ไม่รู้เป็นอะไร <laughs> ก็ยังหาสาเหตุไม่เจอ
เออ
มาภายในกัน
ครับพี่
นี่คันนี้ก็จะเป็น TRD
TRD ครับ
เบาะก็จะมีสกรีน TRD นะครับแล้วก็เป็นคนขับเนี่ยเป็นปรับไฟฟ้า
ใช่ เป็นเบาะไฟฟ้าใช่ครับ
ปรับไฟฟ้าก็พวงมาลัยแอบซิ่งด้วย Kevlar หน่อย
แคปลาหน่อย
นะครับก็จะมี cruise control แล้ว
อ่า
นะครับสามารถมี multifunction เปิดปิดเสียงวิทยุคันนี้วิทยุมี map ด้วยแต่
อ่า
ต้องคุยก่อนว่ามันเก่าแล้ว
มันเก่าแล้ว
อาจจะไม่เสถียรสักเท่าไหร่นะครับ
ใช่ครับ
คันนี้ก็จะมี Monster Gauge
มอนเตอร์เกต
เป็นของ ECU Shop นะครับอย่างที่บอกคันนี้ขับ
ครับผม
4 เครื่อง
ใช่ครับ
3,000 TRD แท้ขับ 4 Full Time Full Time คืออะไร
ฟูไทม์
ขับ 4 ตลอดเวลา
ขับติดตลอดเวลา
ไม่มีขับ 2 นะครับก็เป็นขับ 4 ตลอดเวลาเลยนะครับ
ครับผม ใช่
ก็คันนี้ยังไม่หมดมีกล่องด้วย
มีกล่องด้วย กล่องสุ่มมะเนี่ย
ใช่ โอนตังมาแล้วเพิ่งส่งมาเมื่อเช้าอะไรวะ
<laughs>
เป็นกล่อง ECU นี่
ครับผม
เป็นดันกับยก่นะครับ
นี ครับ
โอเคคันนี้มีกล่องด้วย มีขนาดนี้แล้วอ่ะก็คงอยากรู้แหละ
ว่าภายใต้ห้องเครื่องมันเป็นอะไรมีอะไรบ้างครับผม
ไปเดี๋ยวพาไปดูไปครับผม ครับก็เข้ามาสู่ภายใต้ฝากระโปรง
ครับพี่
เอาที่ฝากระโปรงก่อนฝากระโปรงเนี่ยเป็นไฟเบอร์ทำสีมาเรียบร้อยน้ำหนักเบาเป็นเครื่อง
ครับ
3,000 คันนี้ก็เปลี่ยนเทอร์โบมาเรียบร้อยแล้ว
3,000 ครับพี่
เป็นเทอร์โบ F55
F55
ก็คือขับสนุกมากขึ้นนะครับแต่ก็ยังใช้งานชีวิตประจำวันได้ปกติ
ครับผม ใช้งาน ใช่
นะครับแล้วก็จะมีพวกระบบน้ำมันครับมี regulate อะไรเรียบร้อยก็คือว่าสมบูรณ์
ครับ
เดินท่ออินเตอร์มาเรียบร้อยมีอินเตอร์หน้าเรียบร้อยท่อกรองครบ
อ่า แล้วท่อกีตาร์มีไหมพี่
ก็คือ
มีท่อกรองแล้วกีตาร์มีไหม
เอาจริงเหรอมุกเนี่ย <laughs> ไม่มีนะครับมีแต่กองโอ้ยพามึนไปเลยนะครับก็คันนี้ถือว่าเอาไปใช้งานได้สบายใจอ่ะหายห่วงขับสนุกขับเล่นใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ
สบายใจได้ใช่ครับ ครับผม
จะขึ้นเหนือล่องใต้ขึ้นเขาลงห้วย
ไอ้ขึ้นเขาลงห้วยนี่ตากล้องให้พูด
อะไรก็ไม่รู้
ไปเอามาจากไหนวะ
อะไรก็ไม่รู้แต่รถเฟี้ยวๆแบบนี้ TRD แท้แบบนี้เครื่อง
ครับผม
3,000 ขับ 4 แบบนี้
ขับสี่แบบนี้
ของเยอะๆเสนอขายอยู่เพียง
599,000 บาทเท่านั้นครับผมใช่ครับ
รถปี 11 TRD แท้ๆหล่อๆขับ 4 เครื่อง 3,000 แบบนี้
ใช่ครับ
จัดได้เต็มไหมครับพี่มาร์ค
เครดิตดีฟรีดาวไปเลยครับใช้เงินออกรถนิดหน่อย
ฟรีดาวไปเลย ผ่อนประมาณเท่าไหร่
ผ่อน ประมาณ 14,000 5 ปี
ประมาณ 14,000 5 ปีสบายๆหมดกำลังดี
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคครับรถสวยๆแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนถ้าสนใจรถคันนี้ติดต่อได้ที่ผมเบสครับ 0968686668 ครับผม
ครับผม
แล้ววันนี้พวกเราสองคนก็
ผม
เอาเหรอ
ไม่แนะนำเลยเหรอ
เอาได้โอเค
ครับผมมาครับ 065-558-5888 โทรมานะครับยินดีให้บริการครับผม
ครับแต่ถ้าอยากได้รูปอะไรก็ทักหาพวกเรามาโทรมาสามารถ
ครับ
add ไลน์ได้ทุกเบอร์นะครับเดี๋ยวเรามีรูปกับรายละเอียดลงให้อยู่แล้วนะครับก็สำหรับวันนี้พวกเราสองตัวขอ
ครับผม ครับผม สองตัว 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 เป็นหมาซะแล้ว
ก็วันนี้พวกเราสองคน
ครับผม
ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้
ครับผม สวัสดีครับ
ไม่มีคำคมเหรอ
ไม่มี
ไปดีกว่า